สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะครับ ระหว่างวันที่ สองถึงสามสิบ กันยายนของชาวราศีธนู คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีธนูทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ มาดูกันเนาะชาวราศีธนูในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ยชาวราศีธนูในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าค่อนข้างผิดหวังกับความรักครั้งนี้มากๆเลยเพราะคุณค่อนข้างคาดหวังให้เขาเป็น ตามที่คุณต้องการแต่เพียงแต่ว่าเขาพอเขาไม่เป็นตามที่คุณต้องการคุณค่อนข้างผิดหวังอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่น่าเสียเวลากับคนคนนี้เลยว่ะแม่งทำไมต้องเสียเวลาด้วยวะแต่เพียงแต่ว่าคุณเองก็รู้สึก อ่ะไม่เหมือนในอดีตอะคุณพยายามให้โอกาสเขาในในหลายหลายต่อหลายครั้งอะเนาะเป็นลักษณะนั้น แล้วก็ช่วงปัจจุบันแหละเนาะ สองกันยายนเนี่ยช่วงนี้เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างนะชาวธนูช่วงปัจจุบันเนี่ยชาวธนูก็รู้สึกเออไม่อยากยุ่งแล้วว่ะนะที่เขาพยายามมาติดต่อพยายามมาวุ่นวายอะไรคุณก็รู้สึกเออพอแล้วดีกว่านะแต่เพียงแต่ว่าชาวธนูก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเขานะถ้าเกิดเขามาทำดีหรือทำตัวดีขึ้นหรือไม่ได้ทำตัวเอาแต่ใจไม่ได้ทำตัวนิสัยไม่ดีเนี่ยคุณก็จะพร้อมให้โอกาสเขาเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าบังเอิญว่าเขายังทำพฤติกรรมไม่ไม่ค่อยดีอยู่คุณก็เลยรู้สึกไม่ค่อยอยากยุ่งขีดเส้นว่าอย่ามายุ่งอย่ามาก้าวอย่ามาข้ามเส้นตรงนี้ซะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ เอามาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือ คุณเองอยากมีความสุขซะมากกว่าอยากโฟกัสในเรื่องความสุขของตัวเองฉะนั้นคุณรู้สึกว่าถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ความสุขคุณคุณจะตัดทิ้งซะนะครับและคุณเองก็รู้สึกว่าเขาเองอ่ะไม่ใช่ความสุขนำมาแต่ความทุกข์ความไม่สบายใจคุณเลยรู้สึกไม่ค่อยอยากยุ่งอ่ะคุณเลยรู้สึกอยากไปโฟกัสในเรื่องความสุขเรื่องนั้นเรื่องนี้มากกว่าคุณเลยพยายามตัดเขาทิ้งไปนะครับ ถ้าเขายังเป็นแบบนี้ฉันจะตัดทิ้ง แล้วเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็ยังอยากให้คุณหายโกรธแล้วก็กลับมาดีกับเขาอยู่แล้วตอนนี้เขามองว่าเออตอนนี้เขารู้แล้วเขาจะทำดีกับคุณมากขึ้นแต่เพียงแต่ว่าก็เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณต้องเล่นตัวหรือทำตัวพฤติกรรมแบบนี้กับเขานะครับหรือเขาแต่เขาจะมองว่าคุณงอนเขาแหละเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาก็รู้สึกโมโหอะนะเพราะเหมือนว่าคุณไปสนใจคนนู้นคนนี้หรือ ไปให้ค่าคนอื่นมากกว่าเขาอะเขาเองก็จะมีความโกรธเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เอามาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สามถึงสิบห้า กันยายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีธนูบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะครับ มาดู สามถึงสิบห้า กันยายนเนาะช่วงนี้ชาวธนูเป็นยังไงบ้างเอ่ย สามถึงสิบห้า กันยายนช่วงนี้เออชาวธนูก็จะดูทีท่าครับว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างแต่จริงๆอ่ะชาวธนูก็ไม่ค่อยอยากยุ่งหรอกนะครับแต่จะดูว่าเขามีพฤติกรรมดีขึ้นหรือเปล่าแต่คุณมองแล้วว่ามันก็เหมือนเดิมอ่ะ เขาคงจะแก้ไขอะไรไม่ได้ก็ปล่อยเขาไปไปปล่อยเขาไปแล้วกันต่างคนต่างอยู่แบบนี้ดีแล้วนะครับซึ่งชาวธนูช่วงนี้จะไปสนใจเรื่องของตัวเองมากกว่าบางท่านบางคนก็จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีโอกาสพบเจอหรือเจออะไรใหม่ๆบางท่านบางคนก็จะไปในสถานที่ใหม่ๆเลยด้วยซ้ำนะครับแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ชาวธนูจะไม่เหมือนจะไปคุยกับใครหรือไปคลิกกับใครก็ไม่ค่อย สานต่อใครได้เท่าไหร่นักในช่วงนี้นะครับและเขาเองช่วงนี้พอเห็นคุณไปนู่นไปนี่หรือทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเขาก็มีความโกรธความโมโหคุณเกิดขึ้นด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนล่ะนะครับช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนช่วงนี้ชาวธนูก็เหมือนตัดสินใจแน่นอนว่าไม่ค่อยอยากยุ่งคนคนนี้นะให้เขาอยู่เฉยๆไปดีกว่าซึ่งเขาเองก็รู้สึกว่าเออถ้าชาวธนูจะไม่ยุ่งกับเขาเนี่ยเขาเองก็จะไม่ค่อยยุ่งกับชาวธนูด้วยเหมือนกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาเองจะค่อนข้างสับสนว่าเออเอาไงดีวะยังอยากกลับไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาจะมีความสับสนในตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ชาวธนูอะมองแล้วว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ได้ทำตัวดีขึ้นชาวธนูจะไม่อยากกลับไปนะครับเพราะเขาชาวธนูมันมองว่ามันไปเสียเวลาในการคบกันน่ะถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆมันมันเสียเวลาทั้งคู่อ่ะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องกลับไปน่าจะดีกว่า จริงๆชาวธนูมองว่าถ้าเกิดเขาทำตัวดีอ่ะไม่ทำให้ให้ต่างฝ่ายต่างเสียเวลาเนี่ยชาวธนูก็ยังพอมีโอกาสแต่เหมือนตอนนี้มันเหมือนมันสายไปแล้วอ่ะเหมือนคุณมองว่าเขาคง ไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้ปรับเปลี่ยนนิสัยฉะนั้นตอนนี้ถ้ามันสายไปแล้วชาวธนูก็ไม่ค่อยอยากไปวุ่นวายอะไรเท่าไหร่นะครับ ส่วนเขาเองมองว่าเออถ้าเกิดชาวธนูจะอวดดีอ่ะจะไม่สนใจจะไม่อะไรแคร์เขาเนี่ยเขาเองก็จะไม่จำเป็นต้องสนใจแคร์ชาวธนูเท่าไหร่นักเพราะว่าเขาเองก็จะสามารถเลือกคนใหม่ได้สามารถมองคนใหม่ได้แม้ว่าในใจลึกเขายังเสียดายชาวเสียดายชาวธนูอยู่ก็ตามนะครับ ก็จบ การดูดวงความรักของชาวราศีธนูไว้แค่นี้เนาะ ชาวราศีธนูท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมหรือมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไปใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า